สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการกรองข่าวเล่าสถานการณ์นะครับ 2:15 น.นะครับโดยประมาณก็วันนี้ช้าไปนิดกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็จะเดินเรื่องเร็วนิดหนึ่งเพราะเรามีเสียงของข่าวเนี่ยเยอะ มีคลิปนะครับให้ได้รับฟังกัน
อืม ค่ะ
เพราะว่าคุณปูนาพูดเยอะสำรานพูดเยอะท่านผู้ฟังอาจจะเบื่ออยู่เหมือนกันนะครับฟังเสียงคนที่เป็นแหล่งข่าวตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
นะก็วันนี้เยอะหน่อย วันนี้จะไปกันเร็วๆเลยนะครับมีอยู่ 3 เรื่องวันนี้
ค่ะ
เรื่องแรกก็เรื่องของทุนจีนสีเทา นะครับที่มันบานปลายขยายวง
อืม
กลายมาเป็นศึกไอ้สันขวาน ชูวิทย์กับสันทนะนี่นะฮะ
อืม
ก็เปิดศึกกันเกือบจะได้ชกหน้าปราดดาบกันแล้วเมื่อวานนี้ใช่ไหมคุณปูนา
ใช่ค่ะ
ที่สน.ทองหล่อนะครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับเรื่องที่สองนะครับ ก็เป็นการจุดพลุพรบนิรโทษกรรมนะฮะ ของคุณหมอระวีมาชมาดล เรื่องนี้ท่านผู้ฟังหลายท่านก็ อาจจะคัดค้านอยู่ในใจนะครับไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ว่าทำไมคุณหมอระวีมีเหตุผลกลใดนะครับแล้วเรื่องนี้ โดยตัวเนื้อนี่เนื้อหาสาระมันคืออะไรอย่างไร
ค่ะ
นะเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็วางเอาไว้ก่อนแต่ว่ามาทำความเข้าใจกับความคิดของคุณหมอระวี ที่ทำด้วยความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองอ่ะผมใช้คำอย่างนี้
ค่ะ อืม
เพราะเคยคุยเรื่องนี้กับคุณหมอมาเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่เรื่องที่เป็นบนปกนี่แหละครับวันนี้สีลายตาหน่อยนะครับ
อืม
มีทั้งตู่ทั้งป้อมทั้ง
อ่ะดูเต็มๆหน่อยเผื่อผู้ชมตาลายนะคะ
ตอนนี้ไงดูอยู่นี่ไง
เอาแบบให้เต็มหน้าจอไปเลยเพราะตาลายลายตาหน่อยหนึ่ง
ประชาธิปัตย์เพื่อไทยนี่นะฮะ ก็ไม่เป็นไรดูเป็นสีลูกกวาดดี
อืม
นี่นะฮะ เรื่องนี้ก็ลึกก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับมีนัยสำคัญลุงตู่ไปพนมเปญแล้วไปกัมพูชาแล้วตอนนี้ เดินทางไปเรียบร้อยแล้วประชุมสูงสุดผู้นำอาเซียนนะครับ 3-4 วัน 3 วันภารกิจเพื่อบ้านเพื่อเมืองตอนนี้ประเทศไทยก็ลุงป้อมนะครับรักษาการนายกอยู่ เพื่อไม่เสียเวลา นะท่านผู้ชม ก็จะมาเข้าเรื่องนี้เลยคุณปุณาเรื่อง ทุนจีนสีเทานั่นแหละครับ ถ้าคุณไทยค้นได้นะวันก่อนโน้นเราให้ดูไปแล้วนะครับ
จะมีแผนผังอยู่นะคะ
จะมีกราฟิกที่ให้เห็นถึงกลุ่ม ทุนจีนสีเทา กลุ่มสำคัญสำคัญ5กลุ่มนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง5กลุ่มนี้นี่ก็เป็นข้อมูลของตำรวจส่วนหนึ่งข้อมูลของคุณชูวิทย์ ส่วนหนึ่งนี่แหละครับ5กลุ่มนี้ ก็ทำธุรกิจในบ้านเราเนี่ยทุนจีนสีเทา นะ บางหลายกรณีหลายผับหลาย กลุ่มนี่ก็ เป็นคล้ายๆว่าเป็นศูนย์เหรียญนะ เป็นทัวร์ศูนย์เหรียญเป็นผับศูนย์เหรียญก็คือ เอาเข้าของมาจากจีนบริการคนจีนรายได้ก็วนเวียนอยู่ในคนจีนนะครับจีนสีเทานะครับ
ค่ะ
แล้วกลุ่มเหล่านี้ก็ นั่นแหละครับขึ้นต่อ เจ้าเว่ยนะสามเหลี่ยมทองคำ
อืม
ในเราก็ไม่ระบุประเทศไหนนะฮะนี่เพื่อรักษาสัมพันธภาพ
อืม
นี่เป็นตัวจริงเสียงจริงของความเป็นเจ้าพ่อ
อืม ค่ะ
เจ้าเว่ยนะเจ้าพ่อคิงโรมัน
อืม
นี่นะครับ ทีนี้กลุ่ม5กลุ่มนี้แหละครับท่านผู้ชม
ก็มีทั้งที่โดนจับไปแล้วแล้วก็บางคนก็ถูกได้รับการประกันตัวออกมาบางคนก็หนีไปต่างประเทศแล้ว
จริงๆก็มีความคืบหน้าอยู่เยอะนะเดี๋ยวเราไม่ได้อัปเดตนี่เพียงให้ดูนะ
ค่ะ
คือบางคนนี่จับได้แล้วบางคนก็อยู่ระหว่างดำเนินคดีบางคนนี่หนีไปแล้ว
อืม อืม ค่ะ
อย่างที่คุณปูนาว่านะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะก็มีการร่วมกับทางด้านของทางการประเทศจีนเหมือนกันนะคะเพราะว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยทางการจีนก็ต้องการตัวเหมือนกันก็ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการร่วมกันในเรื่องของการทำออกหมายจับ
ครับ
เป็นหมายจับสากลก็คือ หมายจับข้ามประเทศเลย
ก็ อินเตอร์โปลนะครับ
อืม
ทีนี้ในห้ากลุ่มนี้ท่านผู้ชมบางกลุ่มก็หนีไปแล้ว กลุ่มสำคัญอย่างตู้ห่าวเนี่ยนะตอหอที่เป็นชื่อเป็นคนไทยนี่
อืม
แล้วก็มาบริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองด้วยนี่นะกลุ่มแรกนี่ตำรวจก็โดนย้ายโดนเด้งไปแล้ว
ค่ะ
นายคนนี้นี่ที่มีภรรยาเป็นผู้กำกับ หญิงในเมืองไทยเนี่ยนะ
อืม
ตำรวจช่วยหนีไปแล้วรอดตัวไปแล้ว อันนี้ก็ต้องไปสะสางกันแล้วก็ตำรวจนะครับ
ค่ะ
กลุ่มโทนี่ นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ เดวิด
อืมอันนี้ก็ไม่ธรรมดา
นี่แหละครับที่คุณสันทนะไปช่วยเมื่อวันก่อนจะไปขอประกันตัว
ที่มี ใช
นี่นะครับ
่
ยู่จ้างเฟยนะครับ แล้วก็กลุ่มนี่แหละครับหมิงท็อปวัน นี่นะฮะกลุ่มท็อปวัน ไอ้ผับรัชดาเนี่ยกลุ่มไหนอะนะฮะ รัชดาเนี่ยก็น่าจะเป็นเนี่ยกลุ่มที่5ใช่ไหมคุณปูนา
ค่ะ
อันนี้ ที่ว่ามีนักทัวร์จีนเนี่ยนะฮะ
อืม
มีสาวจีนไปเสียชีวิตไป คล้ายๆไปเที่ยวที่นี่แล้วก็สุดท้ายก็ช็อกแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระราม 9นะฮะเขาบอกว่าเธอจริงๆคนนี้นี่มีนักข่าวมาเล่าให้ผมฟังว่า เป็นยูทูบเบอร์ดังมากนะครับแล้วก็จีนเนี่ยเขาให้ความสำคัญ
อืม
อันนี้เสียชีวิตตั้งแต่โน่25-26 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็เลยมีคำถามว่าใช่หรือไม่เรื่องนี้นี่ท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยร้อนใจเรียกบิ๊กโจ๊ก
อืม
สั่งตำรวจสะสางหน่อยเพราะว่าจีนเขาให้ความสำคัญ
ค่ะ
นะ อันนี้แหละครับ
อืม
ทีนี้มันยังไงล่ะท่านผู้ชม
โอ้ก็หลังจากที่คุณสันทนะเข้ามา
เขาก็ขยายผลไปมากมายนะมีการจับกุมเพิ่มเติมมากมายวันก่อนก็จับหลานของใครต่อใครนี่นะเอาละเราข้ามรายละเอียดไป
อืม ค่ะ
21 ปีแต่มีเงินครอบครองเป็น28 ล้านมีรถหรูกินเหล้าขวดละ2 ล้านไวน์ ขวดละ200,000อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ซื้อ เพนท์เฮาส์ยกฟอร์คอนโดยกหลังอะไรว่ากันไป เขาขยายผลตำรวจขยายผลมากมายนี่ ทีนี้ เรื่องของเรื่องที่มันบานปลายเป็นไอ้ศึกสันขวานนะ คือมันเริ่มมาจากที่ผมเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังว่าคุณ สันทนาประยูรรัตน์เนี่ยนะเมื่อก่อนเป็นตำรวจนะโดนถอดยศไปแล้วก็เป็นนายสันทนาประยูรรัตน์ธรรมดาเมื่อก่อนเป็นพันตำรวจโท
ค่ะ
ก็ไปประกันตัวกับคุณเดวิด
เดวิดค่ะ
นะที่ตม.สวนพลู ตรวจคนเข้าเมืองสวนพลูนะครับแต่วันนั้นเขาไม่อนุญาตนะครับ วันนั้นแหละเป็นวันที่คุณสันทนประยูรรัตน์นี่ นะ ให้ปากคำให้สัมภาษณ์นักข่าว หลายต่อหลายประเด็นนะครับ
อืม
แล้วจู่ๆก็มีการพูดพาดพิง ไปถึงคุณธรรมนัสพรหมเผ่า
อืม
นั่นคือเมื่อวันที่4ใช่ไหมวันที่4ที่ไปประกันตัวเดวิด4 เดือนเนี้ยพยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ตม.สวนพลู เป็นที่มานะครับทำให้นักข่าว ซึ่งก่อนหน้านี้นักข่าวเองเนี่ยนะฮะ ก็ไปถามรองต่อศักดิ์ สุขวิมลแล้วนะครับรองผบ.ตร.ตอนแถลงข่าวที่กองบัญชาการไซเบอร์คุณปูนา
ค่ะ
แถลงข่าวเรื่องการ ค้น3จุดนะพบรถหรูพบโน่นนี่นั่นนะเขาขยายผล
อืม
ขยายผลมาจากอะไรมาจาก ไอ้จินหมิงอ่ะ
อืม
จุดแรกของตู้ห่าว
ค่ะ
เขาตามรถไป2คันโอ้ไปพบโน่นนี่นั่นมากมายอันผมข้ามไป เขาก็ขยายผลนะครับแล้วระหว่างนั้นนี่บิ๊กโจ๊กก็ไปพบนายกอีกรอบหนึ่งนะครับนายกลุงตู่นี่แหละครับ ไปรายงานความคืบหน้า รายงานว่าอย่างไรเนี่ยเราก็สุดที่จะคาดเดา นะครับ สันทนาได้พูดถึงตรงนั้นแหละครับแล้วก่อนหน้านั้นนิดเดียวก่อนสันทนาจะพูดเนี่ยคือก่อนหน้านั้นนี่ คุณบิ๊กโจ๊กเองก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังไปพบนายก เรื่องของการไปตรวจค้นอาคารบางแห่ง ของ ที่มีข่าวว่าอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งเนี่ยเกี่ยวข้อง
อืม
แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับทุนสีเทาของกลุ่ม5กลุ่มนี้แหละ นี่ก็เป็นที่มาส่วนหนึ่งนะครับทีนี้พอวันที่4สันทนะพูดและระบุชื่อผู้กองธรรมนัสนั่นแหละครับ เรื่องนี้มันยิ่งร้อนนี่คือสันทนะ ประยูรรัตน์
ก็ออกมาพูดว่าในบรรดานายทุนต่างๆนะคะที่เป็นคดีความเนี่ยก็มีความมีรู้จักนะคะรู้จักกับทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสแต่ว่าก็ไม่ได้ระบุนะคะว่า ไปมีส่วนอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่บอกว่ารู้จักกันประมาณนั้น
ก็รู้จักก็ไม่ธรรมดาในความหมายที่ว่านี้นี่ก็คือสันทนะบอกว่า คนเหล่านี้ก็มาขอร้อง ขอความช่วยเหลือจาก ผู้กอง
อืม
ผู้กองเจอเขาเจอสันทนะนี่ผู้กองเลยบอกว่าต่อช่วยดูหน่อย
ช่วยดูช่วย
ช่วยดูหน่อยนี่
ช่วยชี้นำเขาหน่อยช่วยแบบว่าแนะนำเขาหน่อย
ภาษา ช่วยนี่คือภาษาที่สันทนะพูดในวันนั้น
อืม
เนี่ยนะ ก็แค่นี้แหละครับส่วนจะตีความกันว่าอย่างไรก็สุดแท้แต่ก่อนหน้านั้นมันมีร่องรอยกรณีที่นี่แหละครับ ที่รองโจ๊กเนี่ยให้สัมภาษณ์นักข่าวก็คิดแล้วก็ไปถามกัน โน่นนี่นั่นนะครับสุดท้ายนี่ ก็มาโป๊ะแตกก็ตรงสันทนะพูด ทีนี้ก็กล่าวมาอีกอันหนึ่งนะฮะ
อืม
คุณชูวิทย์เอง ก็เป็นผู้ดำรงบทบาทอย่างสำคัญในงานนี้ให้ข้อมูลตำรวจมาตั้งแต่ต้นแล้วครับ
ค่ะ
ผับต่างๆผับสีเทาต่างๆธุรกิจสีเทาต่างๆนะฮะ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนะครับ
ประมาณวันที่ 5 พฤศจิกายน
ประมาณวันที่ 5หลังจากที่สันทนาเข้าไปประกันตัวเดวิดแล้วนะฮะ
อืม
คืนนั้นนี่ สันทนากับลูกน้องก็ไปซุ่มโป่งไปเกาะติดอยู่ที่โรงแรมเดวิดของ ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นี่แหละครับ
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้พอรุ่งเช้าขึ้นแล้วก็นั่นแหละครับ
ก็เลยไปเดินทางไปที่ก็พอตอนเช้าวันที่4นะคะน่าจะได้ข้อมูลมาวันที่5ตอนเช้านะคะก็มีการเข้าไปคุณสันทนะเนี่ยเข้าไปแจ้งความต่อพลตำรวจโทชัยวัฒน์นะคะเกตเอม
ก็ไปออกข่าว
สารวัตรนะคะสอบสวนของสน.ทองหล่อ
พันตำรวจโทไม่ใช่พล
ค่ะพันตำรวจโทชัยวัฒน์นะคะก็ไปที่สน.ทองหล่อไปแจ้งความค่ะว่าได้รับแจ้งจากประชาชนนะคะคุณสันทนะอ้างบอกว่าเนี่ยได้รับแจ้งจากประชาชนว่าภายในโรงแรมของคุณชูวิทย์เนี่ยมีในเรื่องของการ มีบริการซื้อนะคะเกี่ยวกับเขาใช้ชื่อว่า The Lobby X ชูวิทย์นะคะแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมั่วสุมเสพยาเสพติดกันแล้วก็มีการเปิดสถานบริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะคะก็นำเอาคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมาให้กับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากนั้นในวันเดียวกันค่ะคุณผู้ชมวันที่ 5 พฤศจิกายนนั่นแหละทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เลยมีการนำกำลังค่ะเข้าไปตรวจสอบสถานบริการของคุณชูวิทย์นะคะก็ไปดูภายในโรงแรมต่างๆนะคะแต่ปรากฏว่า
ครับ
ก็ไม่ได้พบนะคะว่ามีสิ่งผิดกฎหมายใดๆก็ไม่พบนะคะ
คือวันนั้นเนี่ยนะนอกจากว่าคือทางทองหล่อมาตรวจแล้วนะครับคุณชูวิทย์ก็อยู่นะ
ค่ะ
แล้วสันทนาก็มาที่โรงแรมนั้นด้วย
ใช่
ก็มีการนะพูดจากันโน่นนี่นั่นนะ ก็ต่างคนต่างไว้ฟอร์มกันนะฮะ
ก็มีการปะทะคารมกัน็
แล้วก นี่นักข่าวก็ไปเปิดคลิปดูหน่อยสิเปิดคลิปดูหน่อยสันทนะ ก็เปิดวับแบบวับวับแวมแวมนะชูวิทย์จัดมาเลยเปิดมาเลยเปิดมาเลยนะ สันทนาก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่เฮียเดี๋ยวผมเอาไปให้ตำรวจเพิ่มเติมนั่นแหละครับที่ไปโรงพักที่คุณบุญนาเล่ามาเมื่อสักครู่ จากวันนั้นก็เป็นเชื้อแล้วแหละครับวันนั้นก็ มีการเลๆกันพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมา ก็มีการไปฟ้องร้องเพิ่มเติมใช่ไหมคุณปูนา
ใช่ค่ะ
ถึงได้เกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นมา
ค่ะก็หลังจากที่โรงแรมของคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะโดนเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
นี่นะฮะ
มีการโพสต์คุณชูวิทย์เองเนี่ยก็มีทั้งการโพสต์ด้วยแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่
ใช่
8 พฤศจิกายน ซึ่งในวันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ยทางด้านของคุณชูวิทย์เขาก็มีแถลงเหมือนแบบว่าเป็นขยายผลนะคะแบบออกมาแฉกลุ่มนายทุน สีเทาต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วในวันที่มีการแถลงเนี่ยก็มีคนมาผู้สื่อข่าวเนี่ยแหละก็สอบถามถึงกรณีเรื่องของคุณสันทนะนะคะก็คุณชูวิทย์เองก็มีการพูดถึงคุณสันทนะเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายประเด็นรวมถึงคำที่คุณสำราญพูดมาเมื่อตอนต้นด้วยว่าสันขวานอะไรแบบเนี้ยเป็นต้น ก็มีหลายคำออกมาเยอะแยะมากมายนะจนต่อมาทำให้ทางด้านของ คุณสันทนะเองเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะคะเดินทางไปแจ้งความค่ะที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อนะคะเพื่อที่จะฟ้องคุณชูวิทย์ ในข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ
นะคะก็เนี่ยแหละค่ะซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่คุณสันทนะเนี่ยเดินทางไปเพื่อจะไปแจ้งความเนี่ย คุณชูวิทย์ก็อยู่ที่นั่นด้วยก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าทางคุณชูวิทย์เองอะค่ะก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ก็น่าจะโกรธนะคะก็เลยมีการเดี๋ยวมีคลิปให้ชมนะคุณผู้ชมก็เลยเหมือนท้าต่อยนะคะคุณสันทนะเลยว่า
อันนี้เมื่อวานเองนี่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ เมื่อวานนะ
คือวันที่ 8 คุณชูวิทย์พูดแล้วก็มีการโพสต์
ใช่ใช่
ถัดมาก็คือเมื่อวานนี้คุณสันทนะก็เลยเดินทางจะไปแจ้งความคุณชูวิทย์ในฐานหมิ่นประมาทนั่นแหละ
คือเมื่อวานนี่คืออย่างนี้นิดเนี่ยนะ คือรองโจ๊กนี่เขาไปที่สน.ทองหล่อคุณปูนา
ค่ะ
เขาก็ไป รับข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณชูวิทย์ในห้องนะครับ
ค่ะ
คือสองคนเนี่ยเขาฟ้องกันอยู่แล้วเขาฟ้องกันมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วคุณชูวิทย์ก็โพสต์อะไรรุนแรง ก็แฉกันไปแฉกันมานะตำรวจนอกรีดนอกนั่นนะทีนี้เมื่อวานนี้แหละครับนี่รองโจ๊กเข้าไป คุณชูวิทย์ก็ไปยื่นข้อมูล
ใช่ค่ะ
ให้กับรองโจ๊ก นี่แหละครับ ทีนี้นี่ยังไงล่ะระหว่างแถลงข่าวระหว่างการพูดกันอยู่ในห้องนี่แหละนี่นะฮะ คุณสันทนาก็มา
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็กลายเป็น เรื่องที่มีการ มาเกาะกระจกดูอยู่แล้วก็มันมีรายละเอียดอีกเยอะนะเดี๋ยวเราเล่าก็เดี๋ยวจะ ย้วยจะยาวไปยืดไปนี่นะ
เอาเป็นว่าไปดูคลิปก่อนละกันว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ก็ เลยมีการปะทะกันไง นี่นะนี่เขาแถลงข้อมูลก่อนนะให้ฟังเสียงสักแป๊บนึง
เอาเป็นว่าฟังเสียงแถลงก่อนละกันว่าคุณชูวิทย์เอาข้อมูลอะไรเข้าไปเพิ่มเติมยังไง
ผมขออนุญาตกล่าวเล็กๆน้อยๆไม่เสียเวลาท่านในฐานะที่ผมพูดมาก่อน ผมฟังที่ท่านพูดนั้นคือความจริงคือความเสียผลประโยชน์ของประเทศไทย และมีคนบางคน พยายามปกป้อง ซึ่งเป็นคนไทย ประเด็นอย่างนี้ผมไม่กล่าว ว่าใคร ผมเป็นพลเมืองดี ผมยืนยันได้ว่าผมไม่มีผลประโยชน์ ผมเป็นพลเมืองดีซึ่งผมทำเอาข้อมูลเนี่ย มาให้ท่านณ 2-3 เดือนที่แล้วผมพูดมาก่อนแล้วนะครับผมไม่ได้พูดตอนที่จิ้งหลิงมีเหตุผมพูดมา3 เดือนผมมีคลิปมีอะไรการพูดของผมนั้นเป็นการพูดเพื่อเปิดให้คนไทยสังคมไทยสื่อมวลชนได้เห็นว่าอันตรายของกลุ่มทุนจีนต่างๆเหล่านี้ ต่อมาเมื่อทางตำรวจได้ไป ค้นที่จิ้งหลิงพบยาเสพติดพบนู่นพบนี่มากมายผู้สื่อข่าวก็เทธงมาทางผม เพราะว่าผมเคยพูดมาก่อนผมขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้นะครับ ทีนี้พอผมพูดไป ถึง5เสือกลุ่ม5เสือมาเฟียก็จับส
ก็ประมาณนี้คุณปูนานะก็
ก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คือต้องการอยากจะมาทำเพราะว่าในฐานะเป็นพลเมืองดีไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้ไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องรวมถึงมีการพูดถึงคุณสันทนะด้วยนะคะในคลิปนี้ก็บอกว่าทางคุณสันทนะเนี่ยอยู่ๆทำไมอยู่ดีๆก็ต้องแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรหรือเปล่าแล้วก็รวมถึงพยายามที่จะมาโจมตีคุณชูวิทย์นะคะคุณสันทนะก็พยายามเหมือนอย่างที่บอกก็คือมีเอาคลิปต่างๆนู่นนี่นั่นมาแล้วให้ตำรวจเข้าไปสืบสวนจนในที่สุดก็ไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายคุณชูวิทย์ก็เลยถามทางด้านของบิ๊กโจ๊กว่า
ครับ
แบบเนี้ย ผมเจอแบบเนี้ย ถามบิ๊กโจ๊กว่าบิ๊กโจ๊กควรจะปกป้องใคร
ก็นั่นแหละบังเอิญว่าสันทนาก็มาถึงพอดีมาฟังอยู่แล้วแหละ นี่แหละก็ตอนหลังก็เลยสองคนนี้ก็เลยเกิดวิวาทะกัน คุณชูวิทย์ก็ใส่เต็มแม็กเลยนะก็ ไม่เคยเห็น เคยเห็นแหละคุณชูวิทย์ฉากแบบนี้ก็เคยเห็นมาแต่ว่าเที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่รุนแรงมากในการจัดหนักใส่สันทนะประยูรรัตน์เอาไปฟังคลิปกันนะครับ
ไปดูคลิปค่ะ
เอากูไหม ไอ้สัตว์ ก็โถ่เอ้ยยิ้มเฮ้ย ไอ้มึงมานี่ดีกว่าเฮ้ยมา ไอ้สัน มามึงอยากจะบ้าไหมเหรอมากูใช่ปะ มานี่มาดิมาดิ มาดิ เฮ้ย มึงง่ายนะเหรอตอนนี้มึงง่ายใช่ไหมมึงเป็นนายมาเอากูไหม ไอ้สัตว์
ก็ประมาณนี้นะคะ
จริงๆถ้าเราดู TikTok ในที่เผยแพร่กันตามโซเชียลมีเดียจะเห็นอีกหลายมุมนะ ก็จะมี มันจะดูเดือดกว่านี้ก็ให้ดูกันพอเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทางด้านของคุณสันทนะเองเนี่ยก็ ยืนด้วยสีหน้าแบบนิ่งๆนะคะแต่ก็ พูดเพียงสั้นๆนะคะบอกว่าเยี่ยมแล้วก็มีการยกนิ้วโป้งให้แล้วก็เดินเข้าสน.นครบาลทองหล่อเข้าไปก็คือมันจะเข้าไปแจ้งความเพิ่มเติมมาแล้วล่ะค่ะก็
จริงๆนี่คุณชูวิทย์ก็กลูเข้าไปเหมือนจะแหมคนสงสัยฉากนั้นนี่ จะชกกันอยู่แล้วนะ
อืม
คุณสันทนาก็เลยบอกบอดี้การ์ดของตัวเองบอกเฮ้ยกันไว้กันไว้กันไว้
อืม
อะไรประมาณนี้คุณชูวิทย์เดินกลับเข้าไปเลยนะถ้าเราดูกันเต็มๆแบบหลายนาทีนี่
อืม
นะให้ท่านผู้ชมดูนี่คือ นอกจากนั้นนี่ก็จะเห็นว่าคุณชูวิทย์ก็ยังขยับอีกหลายกระบวนท่านะเช่น โทรไปหาท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผบ.ตร. หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย นะ ให้พูดถึงสันทนะสักหน่อย คุณเสรีพิสุทธิ์ก็จัดให้ดอกหนึ่งเลยนะก็ โอ้โห ก็ซัดสันทนะเสียผมไม่อยากจะใช้คำของท่านเสรีพิสุทธิ์นะฮะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมรับชมได้ ในโซเชียลมีเดียนี่นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้แหละคุณสันทนะเองนะคะก็บอกว่าก็จะมีการติดต่อนะคะกับทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทด้วยนะว่าใครว่ามีการกล่าวพาดพิงชื่อตัวเองหรือไม่อย่างไรหากมีการพาดพิงก็จะมีการฟ้องนะคะทั้งนายชูวิทย์แล้วก็ทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยให้ไปฟังเสียงของทั้งคู่ดูอะไรประมาณนั้นนะคะ
คุณเสรีพิสุทธิ์ก็เกทับไปในคลิปแล้วนะเราก็ไม่กล้าหรอกกับผม นี่นะก็ เขาอาจจะรู้ทางมวยกันอยู่นะ
อ่ะคราวนี้มาถึง
แต่ว่างานนี้นี่ก็คงจะทำให้คุณสันทนานี่ก็ แหยงไปพอสมควรนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
คือถ้าท่านผู้ชมครับท่านในเชิงวิเคราะห์นิดหนึ่งท่านผู้ชม คืองานนี้การจัดการกับทุนสีเทานี่ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบธรรมดาผมจะวิเคราะห์นะครับ
ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นภายใต้นโยบายของตำรวจ แล้วก็ภายใต้ การไฟเขียวของนายกรัฐมนตรีด้วยให้จัดระเบียบทุนสีเทาให้มันถูกต้องซะ นะฮะ ส่วนคำถามที่ว่ามันจะไป เกี่ยวข้องกับทางการเมืองหรือเปล่าเนี่ยไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนนะครับ แต่เรื่องนี้ในวงการเนี่ยเขารู้กันอยู่นะว่าใครทำมาหากินกับใคร ใครไปเอี่ยวในวงการไหนตำรวจนอกรีดรายใดนะ ไปทำงานอะไรอยู่นะครับงานนี้ก็เลยจัดระเบียบสมัย นะครับ ก็ ท่านผู้ชมน่าจะคิดได้ ว่าท่านถ้าลุงตู่ไฟเขียวน่าจะเป็นเรื่องที่ดีๆ เสียส่วนใหญ่นะครับ
แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้คุณสำราญมันก็เกิดการแบ่งขั้วกันในโลกโซเชียลนะคะออกเป็น2กลุ่มกลุ่มนึงบอกว่าเชื่อคุณสันทนะบางกลุ่มบอกว่าเชื่อคุณชูวิทย์
ก็แล้วแต่อันนี้ก็เราก็ไม่ว่ากันนะผมก็มีความเชื่อ นะ คือไม่มีใครบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งคู่เนี่ย คุณชูวิทย์นี่เขาอดีตเขาก็รู้อยู่แล้วเจ้าพ่ออ่างคุณปูนา
ค่ะ
จ่ายส่วยตำรวจมา ไม่รู้กี่สิบปี แกก็ล้างมือแล้ว
อืม
แล้วแกก็คงไม่ไปทำมาหากินแบบนี้อีกนะแต่งานนี้นี่ผมวิเคราะห์ให้มันลึก ไปนิดหนึ่ง คุณชูวิทย์กับตำรวจเนี่ยจับมือกันแตะมือกัน
อืม
นะฮะดังนั้นสันทนานี่ลำบากงานนี้พูดให้มันขาดอย่างนั้น
เพราะว่า เมื่อวานนี้ทางด้านของบิ๊กโจ๊กก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าสำหรับข้อมูลต่างๆที่ทางด้านของคุณชูวิทย์เอามาให้เพิ่มเติมเนี่ยก็บอกเป็นข้อมูลที่ตรงกันกับที่ตำรวจมี
ใช่ใช่อันนี้แหละครับแต่ว่านั่นแหละครับคือถ้าเราในจุดยืนของประชาชนเนี่ยนะ ใครทำดีแล้วก็ชมว่าทำดีนะคุณชูวิทย์ถ้าทำวันหนึ่งทำความผิด ก็ต้องจัดการก็ต้องว่าไปตามความผิด นะ
อืม
ไม่ใช่ทำความดีครั้งนี้เพื่อจะลบให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ไม่ใช่ก็เหมือนกันแหละครับเราท่านอยู่ในมาตรฐานบรรทัดฐานเดียวกัน ทีนี้ในเรื่องของที่เกี่ยวกับการเมืองคุณ ธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วอยู่ที่ไหนคุณปูนา
ก็ถ้าดูจากเป็นคลิปวิดีโอน่าจะยังไม่กลับมานะคะแต่ว่าในเรื่องนี้นะคะก็ทำให้ทางด้านของคุณธรรมนัสเองต้องออกมาชี้แจงเหมือนกันเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีชื่อถูกพาดพิงไง
ใช่
นะคะแล้วก็บอกว่าคุณธรรมนัสเองก็บอกว่าตัวเองนี่ก็นิ่งเงียบนะพยายามที่จะไม่ตอบโต้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยหลายสื่อก็มีการนำชื่อร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยไปกล่าวพาดพิงในหลายๆทางนะคะก็เลยอาจจะกลัวว่าจะเกิดการเข้าใจผิดกันเลยตัดสินใจที่จะอัดคลิปวิดีโอนะคะที่จะออกมาชี้แจงในประเด็นนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังคลิปของร้อยเอกธรรมนัสกันนะคะว่ามีการพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมพยายามที่จะทำตัว นิ่งๆนะครับ แล้วก็ไม่โต้ตอบ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็ตาม ที่มีพี่น้องสื่อมวลชนหลายสำนัก หรือมีบุคคลต่างๆนะครับ พยายามที่จะ เข้ามาพาดพิงถึงผม อย่างกรณีประเด็นที่กำลังเป็นประเด็นร้อนๆนะครับ มี พี่น้องหลายท่านนะครับ ทั้งคนที่เคยรู้จักกันรักใคร่กัน ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าผมเข้าไปเกี่ยวข้อง กับกลุ่มทุน นะครับ ที่เรียกว่ากลุ่มทุนจีนสีเทา ปีนี้ผมเนี่ยอายุ 58 แล้วครับ ผมใช้ชีวิตนะครับ ปีนี้ปีที่ 58 ถามว่าคนอย่างผมเนี่ยนะครับ คบคนผม คบ นะครับ ไม่ใช่เฉพาะเพื่อนพี่น้องคนไทย ผมมีเพื่อนอยู่ หลายๆประเทศนะครับ ผมเดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้ ผมมีเพื่อนอยู่ แน่นอนครับ มีทั้งฝรั่ง นะครับ มีทั้งคนจีนคนไทย อินเดีย นะครับ เป็นเรื่องปกติ ถามว่าผมรู้จักไหมนะครับ หลายคนผมก็รู้จัก แต่ผมไม่ได้ทำธุรกิจกับคนพวกนี้ ธุรกิจของผมก่อนผมจะมาเล่นการเมืองชัดเจนครับ ผมทำธุรกิจเยอะแยะ เพราะนั้นผมรู้จักคนนั้นคนนี้นะครับ อย่าเอาผมไปพัวพันว่าผมต้องทำธุรกิจกับคนนั้นคนนี้ ผมณเวลานี้ผมเป็นนักการเมืองนะครับ ผมพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ นะครับ แต่ต้องถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ เพราะนั้นนะครับขอวอนถึงพี่น้องสื่อมวลชน บางสำนักที่เอาผมไปวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านเสียหาย ผมเงียบนะครับผมเงียบมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผมอยู่นิ่งแล้วผมไม่ทำอะไรผมกำลังเก็บข้อมูล นะครับ เพราะนั้นนะครับขอความร่วมมือพี่น้องสื่อมวลชนว่า เรานะครับ นำเสนอข่าวที่ให้มันเกิดประโยชน์กับสังคม และเกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะครับอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี เราต้องแยกแยะนะครับระหว่างการรู้จักกันการทำธุรกิจและเรื่องการเมือง อย่าเอาไปผสม อย่าเอาไป ละเลงนะครับจนทำให้เกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือผู้ใดผู้หนึ่งเกิดความเสียหายนะครับเพื่อเขาเสียหายแล้ววันนั้นพวกท่านจะลำบาก ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเป็นว่าเล่นนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ครับก็เป็นเสียงล่าสุดจากผู้กองแล้วครับธรรมนัสพรหมเผ่านะครับก็พรรคเศรษฐกิจไทย
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยอยู่นะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเท่านั้นแหละครับ
อืม
แต่ว่าเส้นทางจะไปไหนอย่างไรต่อไปเราก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าน่าจะไปดูไบมาตามที่เป็นข่าวเป็นคราวกันเมื่อ 2-3 วันนี้นะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของที่ไปเกี่ยวกับทุนจีนทุนสีเทานี่ก็อย่างที่ผู้กองแถลงแล้วครับเรื่องนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ค่ะ
ว่าอดีตรัฐมนตรีคนนั้นนี่หมายถึงใคร
อืม
อาจจะไม่ใช่ผู้กองก็ได้นะคุณปูนา
ใช่ค่ะ
เพราะอดีตรัฐมนตรีก็มีเป็น
โอ้เยอะแยะมากมาย
ร้อยๆอ่ะ นี่นะ
อาจจะเป็นอดีตรัฐมนตรีในยุคอื่นที่ไม่ใช่ยุคนี้ก็ได้
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนี่นะ
อืม
ทีนี้ แต่ว่าอนาคตของผู้กองน่าสนใจมากกว่าตอนนี้ ว่าจะเล่นการเมืองต่อใน อยู่พรรคไหนอย่างไรอย่างไรนะครับ
อืม
ไปพรรคเพื่อไทยก็คงไม่ง่ายตอนนี้ นะ
แต่ก็ไม่แน่นะคุณสำราญถ้าว่าไปไม่ได้ไปเพื่อไทยอาจจะกลับมาพลังประชารัฐก็ได้เพราะว่ากระแส
ถ้าลุงตู่ไม่อยู่นี่
ถ้าลุงตู่ไม่อยู่ใช่
ถ้าลุงตู่ไม่อยู่เนี่ยก็แง่แก่มานี่แน่นอนนะครับ
อืม
แต่ลูกพรรคของคุณชูของคุณสันทนะ ไม่ใช่ของคุณธรรมนัส
อ่ะ
ผมเนี่ยเบลอ
ค่ะ
เนี่ยลูกน้องทีมงานนะทีมงานไม่ใช่สสนะทีมงานคนสำคัญสำคัญหลายคนเนี่ยนะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยไปอยู่ไหนท่านผู้ชมคุณปูนา บ่ายหน้าไปพรรคหนึ่งที่มีสสคนเดียว
อืม
นะ เป็นชื่อพรรคสามพยางค์ รู้กันอยู่แล้ว
มีสสคนเดียวด้วยพรรคสามพยางค์
พรรคอะไรอ่ะ
เอ๊ะ ก็จะอะไรมีอะไรบ้างนะสามพยางค์คุณไทย
ไปอยู่พรรคบิ๊กน้อย
อ๋อ
พรรครวมแผ่นดินนะ รวมแผ่นดินซึ่ง
อืม
เพิ่งมีการเปลี่ยนชื่อมาจากพรรคอะไรเมื่อเร็วๆนี้ เนี่ยนะบิ๊กน้อยบิ๊กน้อยที่แยกทางกับคุณผู้กองธรรมนัสนะ
อ๋อ ค่ะ
แน่นอนแล้วครับตอนนี้ผู้กองก็ซื้อเวลารอดูหลังเอเปกนี่แหละครับ ว่าลุงตู่อยู่พลังประชารัฐไหมถ้าอยู่ก็คงจะต้องตัดสินใจ ไปฟื้นเศรษฐกิจไทยหรือจะขอไปเพื่อไทยให้ได้หรือจะทำยังไงก็รอดูกัน
ค่ะ
ทุกอย่างจะขมวดปมเอาไว้หลังเอเปก นะครับ หรือพูดให้มันกว้างๆคือหลังสิ้นเดือนนี้ หลังสิ้นเดือนนี้เพราะว่าอะไรครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ถ้าท่านผู้ชมติดตามข่าว วันที่30พฤศจิกายนเดือนนี้คุณบูนา ศาลรัฐธรรมนูญก็จะวินิจฉัย ว่าพรบเลือกตั้งนี่ที่ร่างกันมานี่ มันขัดกับรัฐธรรมนูญอย่างที่คุณหมอระวี ยื่นให้ตีความหรือไม่ นี่แหละครับน่าสนใจนะครับ23กฎหมายพรรคการเมือง30พฤศจิกากฎหมายเลือกตั้ง จะถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับจะได้รู้กันทิศทางการเมืองจะบัตร2ใบ100หาร500หาร นี่น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ